พี่น้อง มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่มาเสียค่าเทอมให้น้องไข่มุกพี่น้อง แบบว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นนั่นเทอมสุดท้ายแล้วพี่น้อง เทอมสุดท้ายแล้วก็เลยสิมาสะสางค่าเทอมให้หลานให้มันแล้วพี่น้อง ใกล้ปิดเทอมแล้ว เลยสิมาเสียค่าเทอมให้น้องไข่มุกพี่น้อง กำลังฮอดโรงเรียนพอดีพี่น้อง ทางแวะ วันนี้มาเสียค่าเทอมให้น้องไข่มุกนะคะ ฮอดแล้วพี่น้อง